สวัสดีค่ะ จากร้าน tjautomax นะคะ วันนี้คือวันที่ 10 นะคะ วันหยุดลูกค้าค่อนข้างเยอะมากนะคะ ตอนนี้แค่ 9:30 นะคะ ลูกค้ามาใช้บริการกันแล้ว 2 คนนะ <coughs> ขออภัยค่ะ 2 คนนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นล้อตัว Hybrid High นะคะ ขอบ 17 นะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้ค่ะ ติดอยู่กับยางโยโกฮาม่านะคะ ปี 20 เลยนะคะ สเปคเดิมเขาจะอยู่ที่ 215 50 R17 ค่ะพี่ นี่นะ ยางกริบๆเลยนะคะ ตัว Hybrid High นี่เป็นตัวใหม่เลยนะคะ เป็นที่นิยมมากนะคะ คือมาทีละชุด 2 ชุดทีไรหมดทุกทีนะคะ ลูกค้าบางคนต้องสั่งจองกันเลยทีเดียวนะคะ เดิมลูกค้าเป็นขอบ 16 นะคะ ตัวดำปัดเงานะ เป็นอยู่ในช่วงปี 2014-16 นะคะ เดิมลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นขอบ 17 นี้ดูเต็มขึ้นเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจตัว Hybrid High นะคะ inbox เข้ามาสอบถามราคากันก่อนได้นะคะ รับประกันเหมือนเดิมค่ะ ล้อแท้ไม่ซ่อมไม่ดุ้งแน่นอนค่ะ นะล้อเก่าเราก็รับเทิร์นด้วยนะ จะได้ถูกลง ล้อเก่ารับเทิร์นนี่ขออย่าเป็นยางปี 17 ยางปี 16 นะคะ เพราะว่ายางมันใช้ไม่ได้แล้วอะ ใช่ ถ้าทางร้านเราเทิร์นมานะคะ ทางร้านเราก็จะขายไม่ได้เหมือนกันนะ ยางปี 17 ยางปี 16 นะ เข้าใจทางร้านด้วยนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจเป็นล้อรุ่นใหม่ เราก็มีนะคะ มีทุกรุ่นเลยนะคะ ร้านเรา วันนี้เราก็ขออำลาไปด้วยตัว Hybrid High นะคะ ตัวนี้เลย อัลติส Hybrid High ค่ะ สวัสดีค่ะ